มีคนถามว่า หนึ่งปีสิบเดือนเขาต่อให้ตอนไหนครับ ว่าสั่นมื้อนี้สิมาถามเบิงแล้วเขาอ่าแล้วเขาต่อให้ทุกคนไหมว่าสั่นมีคนถามมาผมก็เลยสิมาตอบ ผมก็จะเอาของผมนี่แหละนะครับเพราะว่าผมได้ต่อหนึ่งปีสิบเดือนในแท็กแรกแล้วนะครับวันนี้สิมาเว้าให้ฟังสำหรับคนมีคนถามมานะครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องอ่าต่อหนึ่งปีสิบเดือนสำหรับแรงงาน อี พี เอส เนาะครับเนาะ คือของผมนี่ ได้สัญญาจ้างสามปีเนาะแต่ละคนได้สัญญาจ้างบ่คือกันเด้บางคนอาจจะได้หนึ่งปีจังซี่นะ แต่ของผมได้สัญญาจ้างสามปี มันจะครบสามปีเฒ่าแก่เขาจะมาถามเฮาดอกถ้าเขาต้องการเฮา เขาจะมาถามว่าคุณจะอยู่ต่ออีกไหมจังซี่นะเพราะว่ามันสามารถต่อได้อีกหนึ่งปีสิบเดือนแม่นบ่ สัญญาจ้างสามปีต่อได้หนึ่งปีสิบเดือนเขาจะมาถามเฮา เออถ้าเฮาถ้าเฮาจะอยู่เฮาก็บอกว่าโอเคฉันจะอยู่ต่อ เขาก็จะพาเฮาไปปั๊มบัตรกามาอีกหนึ่งปีสิบเดือน นะครับในแท็กแรกมันก็จะเป็นสี่ปีกับสิบเดือนนะพี่น้องเด้อนี่คือแท็กแรก นี่แหละถ้ามีคนถามมานะครับแต่ มันอาจจะบ่ได้ทุกคนนะครับก็อยู่ที่ตัวของเฮาด้วยถ้าเฮาบ่ถ้าเฮาบ่อยากต่อเฮาบ่ต่อก็ได้ คือจังอ่ามีเพื่อนที่มาไล่ๆกันกับผมเขาเจ้าบ่ต่อเขาเจ้าก็กลับบ้านสามปีเขาเจ้าบ่ต่อ บางคนบางคนเขาเจ้าก็มาครบสามปีปุ๊บ งานหนักจังซี่เขาเจ้าบ่ต่อเขาเจ้าก็กลับบ้านไปสอบมาใหม่ก็มีจังซี่นะนะครับพี่น้องอันนี้คือ ต่อปีสิบเดือนคือหลังจากสามปีนะครับพี่น้องเด้ออันนี้ให้เข้าใจตามนี้เนาะครับเนาะ การจะต่อให้ทุกคนหรือไม่ ขึ้นอยู่กับนายจ้างว่านายจ้างเขาต้องการเฮาหรือเปล่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาพร้อมว่าเฮา อ่าต้องการที่จะอยู่ต่อหรือเปล่านะครับมันมันบ่ได้ทุกคนเด้อ บางคนเขาก็บ่ต่อให้จังซี่ก็มีนะครับนะคือโรงงานผมนี่จังน้องสองคนเขาก็บ่ต่อให้ได้กลับบ้านถึงสองคนเลยเพราะว่า มันเป็นเพราะหยังเป็นเพราะโรงงานสิเจ๊งครับพี่น้องอันนี้บ่ได้เกี่ยวกับว่าคนงาน มันมันอยู่กับอ่าโรงงานโรงงานมันบ่ไหวแล้วเขาก็เลยบ่สามารถที่จะเอาลูกน้องไว้ อ่าน้องสองคนก็เลยได้กลับบ้านอยู่โรงงานผมนี่ ขนาดคนนึง ขนาดคนนึงเขาเจ้าได้ฟรีวีซ่าหนึ่งปีเนาะบ่ให้เขาอยู่เลยให้เขากลับบ้านเลย เขาก็ได้อยู่แค่สี่ปีสิบเดือนแล้วก็กลับบ้านไปเลย อ่าเร็วๆนี่แหละ นะครับ ปีนี้แล้วเฮ้ย แม่นบ่วะตรงกลับบ้านปีใดวะประมาณปีกายนี่บ่ ประมาณนี้นะครับพี่น้องอันนี้คือต่อหนึ่งปีสิบเดือนสิประมาณนี้นะครับเด้ออันนี้คือของผมนี่แท็กแรกแล้วบัดที่นี่สมมุติว่าเด้อบัดนี้เด้อสมมุติว่าเจ้าเข้ามา สมมุติว่าเจ้าเจ้าครบทำครบต่อหนึ่งปีสิบเดือนแล้วมันเป็นสี่ปีกับสิบเดือนแล้วบ่อันนี้ต่อเนื่องเลยบัดที่นี่มันจะครบสี่ปีสิบเดือนนี่ ถ้านายจ้างต้องการเฮา เขาก็จะถามเฮาอีกว่าคุณยังอยากทำงานต่อที่โรงงานฉันหรือเปล่า ถ้าเฮาบอกว่าโอเคฉันฉันจะต่อที่โรงงานเดิมเขาก็จะเอาทำใบสัญญาจ้างให้เฮาก็จะมีเอกสารอย่างต่างๆนี่ให้เฮาไปเฮาก็กลับไปที่อ่าเมืองไทยกลับไปที่กรมแรงงานที่เก่านะครับเอา ใบเอกสารนี่ไปภายในหนึ่งอาทิตย์เฮาต้องเอาไปที่ อ่ หน่วยงานของ อี พี เอส นะครับผมอยู่พุ่นละดินแดงพุ่นละไปให้เขาเจ้า อ่ายื่นเอกสารให้เพิ่นเพิ่นก็จะนัดเฮามานะตรวจลงตรวจโรคตรวจประวัติ ซี ไอ ดี หยังต่างๆพวกนี้เพิ่นก็จะนัดเฮาอีกที่นึงนี่คือ การที่จะเข้ามา track สองนะครับ re-entry นะครับเด้ออันนี้คือขั้นตอนที่ว่าอยู่ครบสี่ปี จะครบสี่ปีสิบเดือนถ้านายจ้างต้องการเฮาเขาก็จะถามเฮาถ้าเฮาต้องการที่จะมาอีก track สองกับโรงงานเดิมเฮาก็ตอบเขาไปว่าตกลงไปว่าจะต่อ เขาก็จะให้เอกสารเฮากลับไปบ้านแล้วก็เข้ามาภายในสามเดือนแล้วของผมนี่คือกันนี่ก็เข้ามา track สองบัดที่นี่ ผมได้ผมก็ได้สัญญาจ้างสามปีคือเก่า สัญญาจ้างสามปีปุ๊บพอทำครบอ่าสามปีปุ๊บ บัดที่นี่ของผมนี่มันมันมาได้อ่าวีซ่าโคโรนาหนึ่งปีเด้นี่แหละคือคือเป็นประเด็นที่ผมของเพื่อนผมมีปัญหานี่แหละ ผมมาได้ฟรีวีซ่าหนึ่งปีถ้าผู้ใดอยู่ก่อนอ่าสองพันสิบเก้านี่ผมว่าน่าจะได้ฟรีวีซ่ากันน่าจะได้หลายคน ของผมมันอยู่ในช่วงนั้นครบสามปีปุ๊บ มันไม่มีอ่า ได้โควิดโคโรนาหนึ่งปีฟรีวีซ่าเพราะว่าช่วงนั้นมันเอาคนเข้ามาบ่ได้เขาก็เลยเอาคนไว้นะครับบัดที่นี่ พอครบอ่าได้โคโรนาหนึ่งปีมันจะเป็นสี่ปีได้บัดที่เนี่ย เป็นสี่ปี เฮาถึงไปอัน อ่าไปไปไปทำอีกหนึ่งปีสิบเดือนคือจังผมกำลังอยู่ตอนนี้หนึ่งปีสิบเดือน นะครับมันก็จะเป็นห้าปีกับสิบเดือนรวมแล้วใน track นี้ ร่วมกับ track เก่าก็จะประมาณสิบปีกว่าคือกันสำหรับสนองวรรณษานะครับพี่น้องอันนี้คือประมาณนี้นะพี่น้องเด้อคันผู้ใดงงก็กลับไปฟังใหม่ก็ได้ของผมนี่ผมก็คือกันเลยมา track สองกะอยู่ครบสามปีถ้านายจ้างต้องการเฮาเขาก็จะถามเฮาว่าคุณจะอยู่ต่อหรือเปล่าถ้าเขาจะอยู่ต่อเขาก็จะไปปั๊มอีกหนึ่งปีสิบเดือนคือผมไปปั๊มมาแล้วประมาณนี้แต่ว่าปีปีก่อนๆนี่มันวุ่นวายในเรื่องของโควิดโคโรนานะครับพี่น้องมันก็เลย วุ่นวายในจักหน่อยบางคนยังมีคนที่เจอสถานการณ์แบบเพื่อนผมอยู่เด้ อ่าบางคนต่อบ่ได้เลยบางคนนี่อยู่ในอ่าอิหยังล่ะเห็นคอมเมนต์มาหาผมนี่อยู่ในช่วงโควิดอย่างต่างๆเขาให้กลับบ้านว่าจะต่อมา track สองเขามาบ่ได้เลย ผมบ่รู้ว่าเหตุผลหยังเขาเจ้าว่าในสถานการณ์เดียวกันก็คือเพื่อนผมนี่ล่ะเหมือนเขาหลอกให้กลับบ้านว่าซั่น หมู่เจ้าพากันเช็คสถานะของตัวของให้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อคลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยผมก็บ่ค่อยมีเวลา อ่าผู้ใดอยากรู้สถานะของตัวเองนี่หมู่เจ้าไปดาวน์โหลดแอปนี้มาเด้อนี่แอป อี พี เอส นี่ แอป อี พี เอส นี่เห็นบ่ นี่นี่อยู่อยู่จอทางนี้ฟังทางนี้แอป อี พี เอส นะครับเนี่ยเฮากดเข้าไปนี่มันสิขึ้นมาจังซี่ นี่เอา บ่แม่นอันนั้นหรอบ่นี่ บ่ได้ดาวโอ้ยบ่ได้อัปเดตบ่นี่ เนี่ยเนี่ยแอปแอป อี พี เอส นะครับพี่น้องแล้วหมู่เจ้าไปเอาไปเอามาแล้วเขาก็จะให้เฮากรอก ข้อมูลอีหยังต่างๆพวกนี้ล่ะผมก็บ่ได้ เข้าโดนแล้วผมบ่ได้เข้าไปเช็คสถานะของเจ้าของโดนแล้วมันจะเข้าไปเบิ่ง เงินเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เงินกุกมินเงินแท้จะกึมหยังต่างๆมันสิเข้าไปได้นะครับพี่น้องหมู่เจ้าลองไปหาข้อมูลกันสมัครกันลองเบิ่งแอป อี พี เอส นะครับผมก็บ่ได้เข้ามาเป็นปีแล้วแต่ลืมแล้วว่าเขาสมัครจังไดนะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ ถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้สนอง วรรณษานะครับเด้อสำหรับผู้ใดที่ยังสงสัยเพราะว่าบางคนบ่รู้อีหลีว่าเขาจะต่อให้ตอนไหนปีสิบเดือนประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับแชร์ได้ด้วยครับเด้อเฮ็ดแนวกินก่อนครับ